สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นกระเป๋าหอยทากนั่นเองนะ ชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆเลยทั้งหมด 30,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะ ทางด้านล่างซ้ายนะคะ ทุกคนเขาจะเขียนค่ะ เป็นประมาณว่าหากว่าใครนะคะมีไอเทม LIMITED UGC อยู่แล้วเนี่ยที่มันเป็นกระเป๋านะคะ มันเป็นอีกสีหนึ่งนะ ทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้นะคะ ก็คือคนนึงเนี่ยอาจจะรับได้นะคะ เพียงแค่สีเดียวเท่านั้นนะอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าประตูวาร์ปนะคะ ไปได้เลยค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ เข้าไปเลยค่ะพอเรามาถึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยข้างในนะคะ เขาจะมีประตูวาร์ปเนี่ยอีกประตูหนึ่งนะคะ ทุกคนด้านหน้าตรงนู้นนะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีออร่านะคะ เป็นดำๆเนี่ยขึ้นมานะคะ นั่นก็คือไอเทมนะคะที่เราเนี่ยจะต้องไปค้นหาในนั้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะคะสำหรับการค้นหาไอเทมนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราค้นหานะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะ มันจะมีออร่าค่ะขึ้นมานะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถหานะคะได้ง่ายเลยนะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ นี่อันนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ 2 ที่เราจะหานั่นเองค่ะพอเราหาได้นะคะ มันก็จะมีออร่าเนี่ยขึ้นมานะคะ ว่าเราเนี่ยหาไปได้แล้วทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ด้านบนของจอนะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีก 1 ชิ้นค่ะ นี่นะคะพอเราเก็บได้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนเนี่ยกลับนะคะ ไปที่ประตูเดิมค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยจะต้องไปส่ง quest ด้วยค่ะ โอเคค่ะพอทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นหีบนะ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ตัว E นะคะ ด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ เป็นการส่ง quest นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ กลับเข้าไปในประตูอันเดิมค่ะ เรานะคะจะต้องไปค้นหาเนี่ยเป็นของนะคะ เป็นไอเทมเนี่ยอีก 3 ชิ้นนะคะ จะมีออร่าเนี่ยอยู่ด้านบนค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไอเทมนะคะชิ้นที่ 1 ค่ะ มันเหมือนกับว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรประมาณนี้นะทุกคน เรียบร้อยนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ กลับไปค่ะ ที่ประตูวาร์ปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปที่กล่องเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปส่ง quest นั่นเองนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะโอเค พอส่ง quest เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เรานะคะ หาน่าจะเป็นหนอนนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอกรอนะคะ หาหนอนให้ครบทั้งหมด 4 ตัวค่ะ มันจะมีออร่าขึ้นมานะคะ หาง่ายมากๆเลยค่ะ พอทุกคนนะคะ หาหนอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ กลับไปค่ะที่กล่องนะ ไปส่ง quest ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงประตูวาร์ปนะคะ เขาจะมีออร่าเนี่ยขึ้นมานะคะ เป็นแบบของฟรีนั่นเองนะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าประตูวาร์ปไปได้เลยค่ะ แล้วพอทุกคนนะคะเข้าประตูวาร์ปมาถึงแล้วเนี่ยก็จะเจอนะคะเป็นของฟรีเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถมากดนะคะที่ตัว E เนี่ยแล้วก็มันจะมี pop-up นะคะเด้งขึ้นมาตรงกลางจอเลยค่ะ ทุกคนสามารถกดรับของฟรีได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ